คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่าน เพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถามข้อธรรมบทที่ สี่สิบสอง นะเจ้าค่ะ เส้นทางของคนที่จะเป็นครู จะต้องฝึกฝนเช่นไรหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบายสภาวธรรม ในเส้นทางนี้ ให้ลูกได้ฟังและนำไปพิจารณาเผยแผ่ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้นลูกก็จง ตั้งใจฟังให้ดีนะลูก หนทางและเส้นทางของการเป็นครูนั้น มีหลายเส้นทางลูก อย่างเช่นเส้นทาง ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งจะต้อง บำเพ็ญบารมีจนเต็ม ถึงพร้อมแล้ว ได้รอบได้เวลา ที่จะก่อเกิดกำเนิดขึ้นมา เพื่อตรัสรู้ธรรมในโลก และสอนสั่งธรรม ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงจิตทั้งหลายได้รู้ตาม ปลูกจิตทั้งหลายให้รู้ตื่น ซึ่งเป็นหนทาง แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นี่ก็คือเส้นทางแห่งความเป็นครู หนึ่งเส้นทาง และนอกเหนือจากการเป็น ครูในเส้นทางของการเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ยังคงมี เส้นทาง แห่งการเป็นครูเป็นอาจารย์ ในรูปแบบที่ลูกเป็นอยู่ ก็คือการเป็นพระยาธรรมิกราชพุทธเจ้าน้อย ผู้ประกาศธรรมเผยแผ่ธรรมในกึ่งพุทธกาล ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ซึ่งก็จะ ถูกวางแบบวางแผน ของการก่อเกิดและเผยแผ่ธรรม ในกึ่งพุทธกาล ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆและโดยส่วนใหญ่ รูปแบบชีวิตแนวทางการเผยแผ่ธรรม ก็จะถูกวาง ตามรอบ ของยุคนั้น ของเหตุปัจจัยในรอบนั้น ว่าจะมีการก่อเกิดเช่นไรเผยแผ่ธรรมเช่นไร จึงจะสามารถ ที่จะ โน้มเอาธรรมจากองค์พระพุทธเจ้าไปประกาศธรรมอีกครั้งหนึ่ง ในกึ่งพุทธกาลได้สำเร็จได้ในยุคนั้นสมัยนั้น และนอกเหนือ จากเส้นทางนั้น ก็ยังคงมีการ ประพฤติปฏิบัติธรรม สอนสั่งดวงจิตทั้งหลาย นำพาจิตทั้งหลายสร้างบุญบารมี ในรูปแบบของ พระโพธิสัตว์แต่ละสายแต่ละองค์ ที่จะสร้างสั่งสมความดีในรูปแบบของการมีเมตตาและฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายอีก ในเส้นทางนี้ ก็ถือว่า เป็นเส้นทางแห่งการเป็นครู ผู้สอนสั่งจิตทั้งหลาย ให้ประพฤติปฏิบัติทำความดีสั่งสมความดีเอาไว้รอรอบ ของการบรรลุธรรมในยุคใดยุคหนึ่ง รวมทั้ง ยุคขององค์พระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันด้วย ฉะนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย เส้นทางครูในรูปแบบของพระโพธิสัตว์ก็คือ เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง และองค์พระโพธิสัตว์นั้น ก็ยังมีองค์พระโพธิสัตว์ที่เป็น ผู้ที่จะมาตรัสรู้ในภายภาคหน้า ซึ่งกำลังบำเพ็ญบารมีอยู่ สั่งสมความดีอยู่ นำพาบริวารของตนให้พ้นทุกข์อยู่ ก็ยังคงมี รูปแบบของ ผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตอีก และยังมี เหล่าพระโพธิสัตว์ ผู้บำเพ็ญบารมีเป็นอรหันตสาวก แต่มาในสายของโพธิสัตว์ มีบริวารมากมีความเมตตามาก จุดช่วยดวงจิตให้ได้มากแล้วจึงลาภูมิ เข้าสู่ความหลุดพ้นเป็นองค์พระอรหันต์ ก็ยังมีแบบนี้อีก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ในรูปแบบของการเป็นครู จึงมีหลายรูปแบบหลายแนวทางลูก และยังมีรูปแบบ ของครูผู้เป็นพระอรหันตสาวก ที่จะก่อเกิดขึ้นในช่วงใดช่วงหนึ่ง ยุคใดยุคหนึ่ง ที่ จะช่วยกันเผยแผ่พระธรรม ตามรูปแบบการบำเพ็ญ การประพฤติปฏิบัติสั่งสมบารมีมาในแบบของตน หาวิธีหลุดพ้น ดับกิเลสในลักษณะกิเลสของตนได้ โดยยังคงดำรงอยู่ใน ศีลสมาธิปัญญา ในทางที่องค์พระพุทธเจ้าชี้ทางบอกทางอยู่ เพียงแต่น้อมเอา สภาวธรรมของการปฏิบัติทั้งหมด เข้าไปขัดเกลารูปแบบกิเลสและกรรมวิบาก ในลักษณะของตนที่ดำเนินมา ให้ดับให้ได้ และก็ยังคงจะต้องจุดช่วยสอนสั่งดวงจิตทั้งหลายผู้เกี่ยวข้องด้วยตน และจุดช่วยดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อเป็นตัวแทน แห่งพระพุทธศาสนาในยุคนั้นๆใน ผู้แทนกลุ่มนั้นๆเพื่อที่จะช่วยดวงจิตทั้งหลายให้หลุดพ้น และช่วยกันประกาศธรรมขององค์พระพุทธเจ้า ตามรูปแบบของการสร้างสั่งสมบารมีมาของตน ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย การที่ลูกทั้งหลายจะเรียนวิชาครู ลูกควรที่จะรู้ ว่าตนเป็นครูในแบบไหน ตนเป็นครู ในสายใด เป็นครูในสายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า เป็นครูในรูปแบบ ของสายพระยาธรรมิกราชหรือเปล่า เป็นสาย ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ผู้จะมาตรัสรู้ในภายภาคหน้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นสายของพระโพธิสัตว์ผู้เป็นอรหันตสาวกหรือเปล่า หรือเป็นในสายของพระอรหันตสาวกผู้จะจุดช่วยบริวารของตนให้หลุดพ้นด้วยอย่างนั้นหรือเปล่า คือลูกทั้งหลายนั้น จะต้องพิจารณาหาตัวตนของตนให้เจอ นี่คือสิ่งสำคัญในวิชาครู เมื่อลูกแสวงหา ตัวตนของตนเจอแล้ว ลูกก็ควรที่จะ ประพฤติปฏิบัติตามทั้งสี่ประการนี้ ประการที่หนึ่งก็คือ ทำหนทางของตนให้แจ้ง บนเส้นทางของตน ว่าตนนั้น ดำเนินมาเช่นไรมีกิเลสตัณหากรรมวิบากเช่นไรและดับเช่นไร จนตนสามารถที่จะน้อมเอา ศีลธรรมสมาธิปัญญาหลักธรรมคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าไปใช้ ขัดเกลาเจรไนตน จนถึงซึ่งความแน่ใจว่า ตนนั้นถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพานแล้ว หลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง ไม่มีสิ่งใดทำให้ตน ยึดติดลุ่มหลง หรือตนไม่มีความลังเลสงสัยใดอีกต่อไปแล้ว ในเส้นทางของตน บุคคลพูดถึงแล้ว ย่อมรู้ตนดีว่าถึงแล้ว บุคคลผู้ที่ยังไม่ถึง ตนนั่นแหละย่อมรู้ดีว่าตนยังไม่ถึง ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ประการแรกเลยก็คือ จงทำ หนทางของตนให้แจ้งในรูปแบบที่ตนทำมา ในลักษณะกรรมและ กิเลสที่ตน เรียนรู้เผชิญผ่านพ้นมา อาศัยธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดับกิเลสตัณหาเหล่านั้นให้ได้ จนตนไม่มีความลังเลสงสัยในสิ่งใด และตนนั้นมั่นใจว่า บัดนี้ตนได้ เห็นแจ้งในธรรมขององค์พระศาสดาแล้ว จึงจะเป็นความมั่นใจ ในการที่จะชี้ทางบอกทางสอนแก่ผู้อื่น โดยไม่ผิดและไม่หลงทาง ต่อไปประการที่สอง นอกจาก เส้นทางของตนเองแล้ว เมื่อตนจะเป็นครูผู้ชี้ทางบอกทางสอนสั่งแก่ผู้อื่น ตนก็ควรที่จะเรียนรู้ศึกษา รูปแบบของกรรม ลักษณะของกิเลส จริตวิสัยของกลุ่มดวงจิตต่างๆที่เข้ามาเรียนรู้ ให้รู้และเข้าใจดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นในแบบที่เขาเป็นในเส้นทางของเขาด้วย ลูกจึงจะสามารถ ที่จะจุดช่วยช่วยเหลือดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นได้ ในรูปแบบของเขา เพราะเราทุกคน ไม่สามารถที่จะดำเนินสู่ทางพ้นทุกข์เหมือนกันได้ทุกคน เพราะลักษณะการสร้างกรรม ลักษณะของกิเลสตัณหาที่ครอบงำจิตของแต่ละดวง มาต่างกัน ทุกคนนั้น ถูกกิเลสตัณหาครอบเหมือนกัน แต่ แต่ละคนนั้นมีกิเลสแต่ละตัวที่มากน้อยต่างกัน ทุกคนมีวิบากกรรมส่งผลให้ดำเนินตามเหมือนกัน แต่แต่ละคนนั้น มีวิบากกรรมหรือมีการสร้างกรรมที่แตกต่างกันมาทั้งบุญและบาปลูกเอ๋ย ฉะนั้นจริตวิสัย ลักษณะกรรมและกิเลสตัณหาของจิตแต่ละดวง แตกต่างกัน เราจึงควรที่จะฝึกที่จะรู้ ลักษณะวิสัย แห่งจิตทั้งหลายผู้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรา ในรูปแบบที่เขาเป็น เราจึงจะสามารถ ช่วยเหลือเขา ให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ในแบบของเขา ลูกทั้งหลายเอ๋ย การเข้าถึงความหลุดพ้นคือการชำระกิเลสตัณหาทั้งหมดให้หมดไป ดวงจิตใดชำระกิเลสตัณหาในใจตนจนหมดไปแล้ว ดวงจิตดวงนั้นก็คือผู้หลุดพ้น ฉะนั้นกิเลสตัณหาและกรรมวิบากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพียงแต่อาศัยศีลธรรมสมาธิมาชำระเหมือนกัน แต่การชำระนั้น แต่ละคนอาจจะเจอรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปเป็นธรรมดา ลูกทั้งหลาย เปรียบเสมือนผ้าที่เลอะ ผ้าเลอะเหมือนกัน แต่บางคนเลอะน้ำมัน บางคนเลอะยางต้นกล้วย บางคนเลอะดิน บางคนเลอะสี ฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกันในการเลอะ ฉะนั้นเมื่อเราต้องใช้น้ำและน้ำยาในการล้างเหมือนกัน แต่อาจจะมีรูปแบบที่ล้างแตกต่างกันแต่เป้าหมายก็คือล้างให้สะอาดซักให้สะอาดเหมือนกันถือว่าใช้ได้ ฉะนั้นลูกทั้งหลาย เมื่อเราจะเป็นครูของคนของดวงจิต เราก็ต้องรู้ลักษณะจิตลักษณะวิสัยลักษณะกรรม และเส้นทางของแต่ละกลุ่มแต่ละดวงจิต ว่ามีลักษณะเช่นไร เราจึงจะช่วยเขาเหล่านั้นได้ละลูก ต่อไป ประการที่สาม เราจะต้องฝึกฝนตัวของเราให้ดี ดีแล้วก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ดีในแบบของเราแล้วจะต้องดีกว้างขวางไปในแบบของคนอื่นด้วย เอื้อเฟื้อเปิดจิตใจให้กว้างขึ้นเรื่อยๆมองโลกให้กว้างขึ้นเรื่อยๆและไม่ต้องเอาตนเองมาเป็นมาตรฐาน ของทุกสิ่งทุกอย่างทุกเส้นทางว่า เส้นทางของตนเท่านั้นที่ถูกต้อง เพราะว่าลูกทั้งหลายเอ๋ย เส้นทางที่ถูกต้องคือศีลธรรมสมาธิและปัญญา นั่นคือหลักอยู่แล้ว ส่วน กิเลสตัณหาหรือ วิธีชำระ ปลีกย่อยของแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันตามลักษณะของกิเลสลักษณะกรรมที่ทำมาของแต่ละดวงจิต ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอาเส้นทางของเราที่เราดำเนินมา มาเป็นมาตรฐานความผิดความถูก ให้กับดวงจิตอื่น เราจึงควรยึดถือเพียงมาตรฐานว่า บุคคลผู้นั้นมีศีลธรรมสมาธิปัญญา และทำไปด้วย การพร้อมจะเจรไนกิเลสตัณหาของตนหรือเปล่า และบัดนี้ได้ดับกิเลสตัณหาในตน ได้มากเพียงใดแล้ว ส่วนปลีกย่อยในการชำระขัดเกลานั้น ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลอะมาแบบไหนต้องแก้ยังไงผูกมายังไงต้องแก้ไปอย่างนั้น ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ประการที่สาม จึงควรเป็นสิ่งที่ครูทุกคนควรทำก็คือ ไม่ควรเอาตนเป็นมาตรฐานเอาเส้นทางของตนและชีวิตของตนเป็นมาตรฐานลูก ต้องเปิดใจให้กว้าง มองให้เห็นทุกเส้นทางในแบบที่เขาเป็น และฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย ตามความรู้ตื่นความเข้าใจ จึงจะช่วยเขาเหล่านั้นได้ลูก ต่อไปประการที่สี่ ลูกทั้งหลายนั้น จะต้องเป็นคนที่วางใจให้เป็นกลางที่สุด เปิดใจให้กว้างที่สุด มองทุกสิ่งและทุกเส้นทาง ให้เห็นตามกฎธรรมชาติเห็นความเป็นธรรมดาของทุกสรรพสิ่ง แล้วลูกจงเห็นเหตุเห็นผล ของทุกสิ่งตามความเป็นจริง โดยจัดสรรสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ให้เป็นไปตามเหตุ ที่ดีที่ถูกต้อง โดยใช้หลักการแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา เพื่อชำระล้างกิเลสตัณหาแต่ไม่ใช้อัตตาตัวตนหรือความเป็นตัวตนของตนมาตัดสิน แล้วลูกจะเปรียบเสมือนความว่างเปล่า เปรียบเสมือน ความบริสุทธิ์ผุดผ่องที่จะสามารถ ที่จะชี้ทาง และเปิดทางให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านเข้ามาได้หมด และในที่สุดความบริสุทธิ์ของลูก ก็จะช่วยขัดเกลาเจรในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ให้ดีได้ลูกเอ๋ย จงประพฤติปฏิบัติตามสี่ประการนี้ล่ะพระยาธรรม บุคคลผู้ ดำเนินอยู่บนเส้นทางของความเป็นครู ควรจะรู้เส้นทางของตนทำเส้นทางของตนให้แจ้ง ควรที่จะมองเส้นทางของผู้อื่นให้แจ้งด้วย เห็นตามธรรมชาติไม่ควรเอาตนเป็นมาตรฐาน ตัดสินทุกอย่างตามประสบการณ์ของตน ควรจะใช้ศีลธรรมสมาธิปัญญาเป็นหลัก วางใจให้เป็นกลางเปิดใจให้กว้าง เข้าใจธรรมชาติอย่างแท้จริง แล้วลูกก็จะสามารถ จุดช่วยผู้คนและดวงจิตได้มากมาย เลยทีเดียวล่ะพระยาธรรม ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้ละสินะพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ